สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็มาตามสัญญาแล้วนะครับผมเกี่ยวกับการรับตัวละครฟรีนะครับผมทุกตัวละครเลยผู้รอดชีวิตคนใหม่เลยนะครับผมและวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าบอกเลยมีตัวเลือกให้เลือกนะครับว่าจะเลือกตัวไหนนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับผมนี่เลยมาเลื่อนนะครับผมหรือ Sky Wing ใหม่นะครับผมไม่ได้โชว์โปรไฟล์นะให้ดู Sky Wing นะครับผมเดี๋ยวหาว่าแอคอีกนี่นะครับผมไอ้ Sky Wing นี้หมดไป สองพัน นะครับก็ความสามารถก็เยอะแยะไปหมดเลย แต่ก็โอ้ไม่ค่อยได้เล่นเกมเลยช่วงนี้เล่นหมดแล้วนะครับผมก็ช่างมันมาแต่ก็ยังไม่ลืมน้องๆนะครับผมก็สัญญาไว้แล้วว่าวันที่ยี่สิบห้านะครับจะมาทำคลิปให้เกี่ยวกับทางด้านของรับตัวละครฟรีครับอ่ะทำไมต้องพาเข้ามาดูปืนอัพเวลด้วยล่ะปืนอัพเวลนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้อัพแบบคุ้มค่านะครับผมให้เข้าไปที่ตลาดนัดความมืดนะครับผมหรือจะไปซื้อของอะไรก็แล้วแต่นะครับให้ซื้อหินผลึกอัพปืนนะครับผมแบบพี่เลยนะครับผมนี่เลยคุ้มที่สุดแล้วนะครับผมมันก็จะอัพไปเอาแค่ปืนสำหรับคนงบน้อยก็เวลสี่ก็พอนะครับผมก็บวก stack แล้วนะก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมและยังไม่พอเพียงนะครับสำหรับสายฟรีนะครับไม่เติมเคียวไม่เอาเคียวไม่เป็นไรนะครับผมยังมีบาเจนเต้นะครับจากกิจกรรมทางด้านของมันข้ามปีนะครับผมสามารถถือในล็อบบี้ได้ด้วยนะครับผมตัวนี้เลยนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะรับให้หมดเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับผมก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมเพราะว่าวันนี้นะครับผมเราจะมาสอนรับตัวละครหรือบอกแนวทางการรับตัวละครสำหรับสายฟรีนะครับผมบอกเลยว่า Oh my god คุ้มค่าแน่นอนครับตัดสินใจได้เลยนะครับผมยกตัวอย่างเลยนะครับผมเข้ามาตรงนี้เลยครับเข้ามาช่องสองเข้ามาตรงนี้ครับก็จะมีตัวละครหรือผู้รอดชีวิตคนใหม่เอ้ยไม่ใช่ผู้รอดชีวิตเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วแต่เลือกนะครับว่าจะเอาตัวไหนนะครับผมอ่ะแนวทางที่เลือกก็เลือกมันได้ฟรีก็จริงแต่เราจะเลือกตัวไหนดีนะครับผมยกตัวอย่างนะครับเอาไปประยุกต์ใช้นะครับสำหรับพี่นะซึ่งโคโนมันโดน nerf ไปแล้วมันไม่น่ากลัวแล้วนะครับผมทีนี้ก็เป็น step ใคร step มันแล้วที่จะต่อสู้นะครับผมอ่ะมาดูนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเข้ามาตรงนี้นะครับผมก็ไล่ไปดูก่อนเลยว่ามีอะไรมั่งนะครับจะไม่มีพวกโคโนเอโรกอะไรประมาณสกายเลอร์อะไรที่ collab จะไม่มีนะครับผมมาตัวแรกนะให้เราเลือกหุ่นพี่ขอแนะนำว่าเอาตัวหุ่นยนต์นะครับตัวนี้นะครับผมนี่โอเวอร์เรกเนี่ยเห็นไหมมันจะเปลี่ยนเห็ดให้เป็นเลือดนะครับอันนี้ก็ดีนะครับผมอ่าแล้วตัวต่อไปนะครับอันนี้คือพวกสาย attacker นะครับผมก็คือโจมตีใกล้ๆนะ <coughs> อันนี้ก็ไว้จุกนะครับผมก็ริงนะครับสำหรับคนไม่มีหรือบูคองนั่นเอง สามารถนำไปได้เลยนะครับผมตัวที่สองนะครับผมมาเดี๋ยวมีแผงผังการใส่ combo ให้ด้วยนะครับผมก็คือเดี๋ยวพี่จะกดเข้าไปดูของพี่ให้นะครับผมอ่า ลิงนะครับผมร่างจำแรงนะครับผมก็กลายเป็นต้นหญ้าคือยิงยิงกันกดลิงปุ๊บเขายิงไม่โดนเราสวนกลับตายนะครับผมอ่า ฮายาโตะก็ดีนะครับผมก็สำหรับคนมีแล้วก็ไม่ว่ากันนะครับหรืออยากได้ฮายาโตะก็แล้วแต่ มา มาดู combo นะครับผมสำหรับลิงนะครับที่พี่บอกว่าให้เอาลิงนะครับผมก็ combo ก็จะใส่ประมาณนี้ นี่เลยที่จริงต้องใส่ฮายาโตะแทน ไอตัวนกไอที่เป็นนกเหยี่ยวนะครับผมที่จริงมันจะแข็งแกร่งมากเลยนะมันจะแบบ attacker โหดมากเลยนะครับผมก็ตัวนี้เลย สำหรับคนที่คนที่ไม่มีลิงนะครับก็เอาลิงไปนะครับผมมาแล้วก็ตัวหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งนะแล้วก็จะเป็นทางล่างของข้างล่างก็เป็นพวก พยายามเอาสำหรับสายฟรีนะครับพยายามเอาตัวที่ skill กดและช่วยเหลือตัวเองเอาให้รอดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นลิงหรือตัวหุ่นยนต์เนี่ยเอาไว้จุกหนีแล้วกดเพิ่มเลือดนะครับประมาณประมาณนี้เลยนะครับผมมา ต่อไปนะครับผมสายค้นหาศัตรูนะครับผมก็คือเอาไว้ สี่ วี สี่ นะครับสำหรับคนที่ช่วยไม่ใช่อออโทนะครับผมให้เอาครูนะครับผม นึกออกไหมมันจะมีครูอยู่นี่เลยครับครูนะครับซึ่ง combo ของครูก็จะมีครูโมโค แล้วก็ออโทนะครับผมแล้วก็ใส่ carry เข้าไปแค่นั้นแหละครับผมโอ้โหบอกได้คำเดียวว่าศัตรูนี่ร้องนะครับผม ยิ่งยิ่งโคบไกลๆนะครับผมก็ยิงเลยยิงแล้วจะค้นหาใน map สี่ วี สี่ เนี่ยโห เปอร์เซ็นต์ชนะอ่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะเราสามารถหาศัตรูได้ด้วย mark ด้วยแล้วก็ มีออโทด้วยเมื่อสังหารศัตรูเสร็จก็จะกระจายเหมือนแบบใช้ดวงวิญญาณไปดูจุดนะครับผมเป็นเวลาห้าวินะครับผมก็ประมาณนี้เลยเป็น combo นี้เลยนะครับผมตัวอย่างนะ อ่าสำหรับคนที่ชอบหาค้นหานะครับ Attacker ก็พวกลิงและพวกหุ่นยนต์นะครับผมหรือ เอ หนึ่งสองสี่ อะไรนั่นน่ะ นั่นคือ Attacker นะครับผมหรือฮายาโตะอะไรก็คือ Attacker นะครับก็คือสายบวกเลย อ่าถามว่าหุ่นยนต์บวกได้บวกได้นะก็กลางโคโน่ก็หันหลังหนีแล้วกดเพิ่มเลือดนะครับผมก็จะเพิ่มเห็ดนะ อ่ะ ไปดูกันต่อครับต่อไปสายปาระเบิดใน สี่ วี สี่ นะครับผมขอแนะนำให้เอาใครครับผม ต้องมีลิงนะครับต้องมีสัตว์เลี้ยงลิงนะครับไม่ใช่ลิงบูคองนะครับผม ต้องเอาอันวาโรนะครับผมซึ่งคนที่ปาระเบิดเก่งๆจะมีอันวาโรติดตัวไว้นะครับผมซึ่งเขาจะปาระเบิดแรงมากเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเล่นระเบิดเก่งๆน่ากลัวนะครับใน สี่ วี สี่ นะครับผมบอกเลยนะ combo ของมันก็จะเหมือนโคโน่นะครับผมเหมือนของพี่นะพี่เล่นก็จะ combo นี้พี่ปาระเบิดเก่งมากเลยนะครับผมไม่ได้คุยนะครับแต่โม้ให้ฟังนะครับผมก็คือ โคโน่นะครับผมมัน nerf ก็จริงครับปาปาระเบิดไว้ในวงมันศัตรูวิ่งเข้ามาระเบิดคาวงตายหมดนะครับเราก็ตายด้วย นี่เลยนะครับผมผลประกอบการก็คือสิบสามดาวสิบห้าดาวประมาณนั้นแหละก็ตกมาสองดาวน้องแอบเล่นนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับลิง อันวาโลบวกอันวาโลแล้วก็ มันชื่อมาโลหรืออะไรนะ อ่ะประมาณนี้โคตรแรงบอกเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม อ่ะ ก็เดี๋ยวจะบอกนะครับผมก็คือที่น่าสนใจที่สุดเลยนะครับ รับฟรีวันนี้ก็จะเป็นทางด้านของ เอ หนึ่งสองสี่ นะครับผมมันชื่ออะไรไม่รู้นะไอตัวหุ่นยนต์เนี่ย อันนี้เป็น อ่า เอ หนึ่งสองสี่ นะครับ อันนี้เป็น ตัวเลือกที่หนึ่งนะครับผมสำหรับ Attacker สองตัวก็จะมี ไฮยาโตะด้วยแล้วก็วูคองแล้วก็ อา เอ หนึ่งสองสี่ นะครับผมเดี๋ยวหาหาวูคองก่อน วูคองก็เป็น Attacker ได้นะครับผมก็คือ Attacker ความหมายก็คือเป็นตัวที่แบบชาร์จนะครับผมอ่านี่เลยนะครับผมแล้วก็ไฮยาโตะนะมาคู่กันนะครับผมและ ก็สำหรับคนที่ยิงไกลหรือ สี่ วี สี่ ครับยิงไกลก็เอามาโร่ไปนะครับไอตัวใส่แว่นเนี่ยแต่นี่คือ ดี บี นะครับผมสำหรับ คนที่ชอบ เล่น สี่ วี สี่ แล้วยิงแบบมันจะบวกแม่นยำสูงมากเลยนะแล้วก็มาโร่ติดไปด้วยนะโหบอกเลยโคตรแรงมาโร่ยิงไกลยิงไกลยิ่งแรงนะครับผมสำหรับมาโร่นะความสามารถของมันนะครับผม อ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ ดี บี ขยับปุ๊บเดินเร็วด้วยยิงและเดินเร็วแล้วก็ยิงแม่นด้วยและสำหรับอัลวาโร่ก็ปาระเบิดแรงนะครับผมก็ มีใครมั่ง มีอัลวาโร่ ดี บี แล้วก็มาโร่แล้วก็วูคองแล้วก็ เอ หนึ่งสองสี่ แล้วก็ไฮยาโตะอ่ะแค่นี้แหละที่ให้นะครับผมแล้วที่เหลือ ใครมีแล้วก็ตัวอื่นไปได้นะครับผมและแล้วพี่ก็มาถึงจุดทางตันก็คือ พี่มีหมดแล้วนะครับผมซึ่งไม่สามารถรับได้ก็เสียใจนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ชิวๆอ่ะ ดี บี ก็ดี ทุกตัวดีหมดนะครับแล้วแต่ประยุกต์ใช้แต่ที่พี่เลือกคัดสรรมาให้ก็คือดีนะครับผมแล้วแต่สายนะ สายค้นหาก็เอา ครูไปนะครับผมไปใส่กับออโทรนะครับผมสาย attacker ก็เอา เอ หนึ่งสองสี่ แล้วก็ลิงแล้วก็ไฮยาโตะไปนะครับผมมาแต่ละปลายบอลเลยเก่งๆนะ แล้วก็สาย ปาระเบิดก็อันมาโลแค่นั้นเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมอ่า นี่ก็เป็นตัวละครทั้งหมดที่พี่มีนะครับผมเออผู้รอดชีวิตทั้งหมดนะครับผม ก็ เสียใจนิดนึงแอบเสียใจนิดนึงคือว่า ไม่มีไงไม่สามารถรับได้นะครับรับไปก็เท่านั้นนะครับผมรอตัวนี้ดีกว่าอ่ะสำหรับตัวละครตัวใหม่นะครับผมผู้รอดชีวิตคนใหม่คือไนลินะครับผู้เชี่ยวชาญใน สภาพอากาศพายุอากาศอะไรประมาณนี้เนี่ยก็คือเทคโนโลยีสภาพอากาศนะครับซึ่งตัวนี้ความสามารถมันเมื่อปลายวอลไอวอลจะแข็งแกร่งขึ้นทุกๆหนึ่งวิ แต่เราจะยิงไอวอลศัตรูพังเร็วนะครับผมซึ่งถ้าเอามา combo คนที่มี เอ เค มังกรฟ้าหรือ เอ เค Blue Flame นะครับผมแล้วเลเวลหกขึ้นไป บอกได้คำเดียวว่า ice wall ที่อยู่ตอนหน้าก็เหมือนแผ่นกระดาษที่ยิงนะครับผม ability ของ เอ เค มังกรนะครับผมจะทำลาย ice wall อย่างแรงและบวกกับตัวละครไนลิเมื่อกี้นะ ร้องอ่ะมีร้องอ่ะไอวอลเผื่อยิงสี่ห้านัดแตกทำไงอ่ะ ร้องเลยนะครับผมก็สุดท้ายนี้ก็เลือกเอานะครับผมก็ให้ไปห้าหกตัว เอ สี่ เอ หนึ่ง สอง สี่ แล้วก็ไฮยาโตะบูคองนะครับผม อะไรอีกแล้วก็อันวาโลแล้วก็ใครอีกแล้วก็มาโลนะครับผมแล้วก็ ดี บี นะครับผมทั้งหมด หกเจ็ด ตัวเนี่ยเลือกเอานะครับเอาตัวใดตัวหนึ่งสมีแล้วก็ไม่ต้องเอานะครับผมเอาตัวอื่นไป ก็ตัดสินใจให้นะครับเอาตัวไหนดีก็พี่ขอขอแนะนำเรียบร้อยแล้วนะสำหรับสายฟรีห้ามพลาดนะครับผมบอกได้คำเดียวว่า สุดๆนะครับผมวันนี้นะครับรับฟรีวันเดียวเท่านั้นนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืม ฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องพี่นะครับผมและ ยังเหลืออีกแค่วันสุดท้ายหรือสองวันนี่แหละก็คือทำให้หมดนะภารกิจนะครับผม เดี๋ยวมีหมาป่าเดียวดายมาอีกนะครับผมวันนี้นะก็อาจจะเป็นการ ยิง ต่อสู้ลงแรงอะไรประมาณนี้แหละเพื่อรับกระทะนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมเข้ามาดูกันนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปใหม่ช่องพี่ด้วยนะครับผมก็ ไม่รู้ว่าณตอนนี้ก็คือว่า กระดิ่งแจ้งเตือนมันบั๊กหรือเปล่าน้องๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนใหม่อีกทีหนึ่งได้นะครับผม อ่าสำหรับคนที่มาใหม่ก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยจะไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องพี่นะครับผมมา และวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับกิจกรรม New Age จะเริ่มขึ้นอีกแล้วนะครับผมก็ โอเคนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคนที่หา ไอ ดี สุ่ม Free Fire หรือเว็บสุ่ม Free Fire ขอแนะนำเว็บนี้เลยนะครับผม
ไปเลยไปเลยมันต้องออกมั่งแหละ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 
เอ้ยอุ้ยออกแล้วโอ้โห ไอ ดี หัวค้างคาวแร็กนาร็อกเหรอเฮ้ย บ้า เกินไป สุ่มตั้งนานไม่ออกพอพอจะเลิกดันออกเพราะแบบว่าเออจะเอาให้หมดออกไว้สุ่มมาตั้งนานนะเออออกไว้ออกไว้เหลือสองร้อยสี่สิบเลยเห็นไหมมันก็ตัดเครดิตและทั้งหมดนี่นะครับผมแล้วก็ไปติดต่อเพจนะครับผมมีเพจให้ด้วยนะเออก็ลองไปติดต่อดูนะครับผม ของรางวัลทั้งหมดเลยก็เออแคปไปก็ได้อะไรก็ได้ไปก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปเช็คกันนะครับหูค้างคาวจริงไหมหัวค้างคาวจริงไหมแร็กนาร็อกจริงไหมกันนี่เลยนะครับผมนี่ โอ้ซีซั่นใหม่ด้วยนะครับผม map น้ำแข็งแล้วนะคือโอ้โหดูดีดูดี ได้อยู่นะได้อยู่นะ โอ้ดูดิโอ้โหโคตรเอาโคตรเอาโคตรเอา โอ้ หูค้างคาวแร็กนาร็อกก็คือไม่ได้กลับมาแล้วนะ เชด ได้วะได้วะ Random เอฟ เอฟ นี่ได้วะสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมก็ลองดูครับผมโอเคเจอกันเว็บต่อไปครับผม ลองมาสุ่มเล่นๆนะเนี่ยได้เฉย